นี่ครับหนึ่งชุดวันนี้ผลงานออนไลน์จากทางบ้านครับ ก็นี่นะครับชุดนี้ ผมได้เช่าแบ่งมานะครับ ไม่แรง แล้วผมก็จะแบ่งต่อไม่แรงครับ องค์นะครับปกติแล้วนี่ แบบนี้ สองพันห้าร้อย ครับ อันนี้ สองพันห้าร้อยถึงสามพันห้าร้อย อันนี้ สองพันห้าร้อย ครับ อันนี้ประมาณ สองพัน อันนี้ก็ประมาณ สองพัน นี่เนี่ยปกติคือเกิน สองพัน หมดเลย บางองค์แรงกว่านั้นอ่ะแต่ว่าผมได้มาเบาครับ ผมก็แบ่ง ไม่เกิน สองพัน ต่อองค์ครับพันกว่าบาท อ่าพันกว่าบาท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 ไม่เกิน สองพัน ครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมานี่อ่ะแต่ ผมมีเปิดยกแบบคุ้มๆด้วย อ่าว่าองค์พันกว่าบาทว่าคุ้มแล้วครับ มีเปิดยกด้วยอ่ะโอเค ถ้าใครสนใจนะครับอ่ะบอกก่อนว่ามีพระอะไรบ้าง นี่ศิวลี ยุคต้นปี สองพันห้าร้อย ครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่ใบมะยมครับ ยุคต้นเลย พระสวยหน้าชัดเห็นไหม นี่ อันนี้นักปกพิมพ์เล็กครับ พระยุคแรกปี สองห้าศูนย์เก้า นี่ เนื้อผงพุทธคุณ นี่ถอดพิมพ์มะคูมูลครับ เนื้อผงน้ำมัน อันนี้พระหลวงพ่อกวยทำเอง อันนี้พระหลวงพ่อกวยสร้างเองหมดเลยนะ เนี่ยหมดเลย หมดชุดเลย มีมีอันนี้สั่งสร้างนะ มีที่สั่งโรงงานมาเสกนะครับ แต่ว่าได้ได้ความสวย ได้สวยชัดนี่ เป็นเนื้อเข้มด้วย อ่า เนื้อเข้มแบบนี้คนต้องการสูงอ่าก็คือเนื้อนิยม เนื้อนิยม นี่ก็หลวงพ่อกวยสร้างเอง นี่ นางพญาเนื้อปกโพเก้า นางพญาเนื้อปกโพเก้าครับ อ่ะ อันนี้นิยม นี่ อ่ะแบ่งเบาๆครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเปิดยกให้ด้วยใครสนใจทักมาเลยนี่ อ่ะ ทักไลน์ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปด นะครับ หรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วนะครับ ก็ทักมาเดี๋ยวผมส่งภาพให้ชมแล้วก็ อ่ะโอเค ใครเพิ่งดูคลิปแรกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยวันนี้ สวัสดีครับ